โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีไปเจอมือถือเก่านะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เห็นเขาบอกนำมาขุดเหรียญคริปโตได้ เราก็จัดซะเลย ก่อนอื่นเช็คก่อนนะครับ อ๋อ เป็นสิบ หกสิบสี่บิตนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามามาลองกัน โอเค ถือว่าใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆ ดีกว่าเอาไปแลกไข่แลกอะไรนะครับ ผมไม่แนะนำให้ ลงทุน ไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรนะครับ แต่ถ้าเรามีมือถือเก่าๆที่เราไม่ใช้อยู่แล้ว เราสามารถนำมาใช้หาประโยชน์ได้นะครับ ดีกว่าวางทิ้งไว้เฉยๆ เดี๋ยวเราเห็นไหมครับ กำลังแรงขุด ขึ้นมาเท่าไหร่ โอ้ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ดีกว่าวางทิ้งไว้ครับ มือถือเก่าๆแบบนี้ แรงขุดก็โอเคนะครับ ไม่ขี้เหร่มากสำหรับมือถือเก่า เดี๋ยวเราเอามาเช็คดูหน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมเปิดขุดทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง ก็ได้แรงขุดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูหน้าเว็บกัน แรงขุดจะขึ้นประมาณเท่าไหร่ เพื่อนจะเห็นไหมเนี่ย โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีเลยแหละ สำหรับมือถือเก่า แต่มันยังไม่นิ่งนะครับ แรงขุด ถ้าจะให้นิ่งต้องผ่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว อันนี้ผมเพิ่งเปิดได้ สอง นาทีเองมั้ง สองสาม นาที ที่เขาวางทิ้งไว้เฉยๆครับ มือถือเรา สามารถนำมาขุดเหรียญได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วครับ